โอ้โหอีกประมาณ6คู่ครับดูกันยาวๆไป
ครับ ก็แจ้งเพื่อทราบนะครับพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงกับเชียงยืนมหาสารคามครับขวัญข้าวพอเมืองเพชรครับเจอกับเพชรวารินแฟร์เท็กซ์นี่เป็นมวยหญิงครับแล้วก็จันนาเจอกับวันพเด็จเพชรพระ
ตามแล้วก็พยายามจะปัดล่างครับโอ้แต่ว่าจังหวะนี้โดนล็อกคอครับล็อกมาตีเข่าครับกดแขนเอาไว้ครับแล้วก็กระทุ้งไปก่อนจากอีกหนึ่งดอก
แยกออกมาครับอนุกูลตามศรีรามครับ กรรมการนี้ก็นักมวยเก่านะครับ อามีสัตย์สิประภายิม ตีได้ไหมครับ ตีได้ไหมเอายัดขวาครับเจอซ้ายโต้
แหมเป็นลักษณะกินเหลี่ยมกินทรงครับคู่นี้ครับสู้กันทั้งวงนอกวงในครับ เตะซ้ายมา
เตะซ้ายครับต่อยลำตัวแล้วก็ ยกทิ้งไปครับสมานชัย
เอาละครับอุ้ยตะวัดขึ้นก้านคอครับโอ้โหได้ลุ้นเลยครับจังหวะนี้ เอาละครับ แหมถึงอาวุธครับอัดแข้งขวาไปอีกหนึ่งแข้งครับฉลามขาวครับ สมานชัยยังไงดีโอ้โหบวกศอกยังไม่โดน
เตะขวาครับขวาโต้ซ้ายไปซ้ายคืนแล้วก็ซ้ายนี่วืดครับ
ครบทั้ง 5 ยก เรามาดูกันที่คะแนนดีกว่า 49 48 49 48 และ 49 48 ผู้ชนะได้แก่ มุมแดงฉลามขาวพีเค